ที่จะไปร่วม ในการเคลื่อนหีบเชิงชายพระราชทานด้วยก็เจริญพรเข้าไปด้านใน ส่วนวันนี้สำหรับที่นั่งของพระเถระ จะอยู่ในเต็นท์ประลำพิธีใหญ่กับหลวงพ่อพระเดชพระคุณพระเทพวชราจารย์ที่ปรึกษา เจ้าคณะภาค 11 วัดมกฏกษัตริยารามองค์ประธานในพิธีพร้อมด้วยพระเถระ ส่วนที่เป็นของผู้ที่เป็นเจ้าภาพที่ได้นำเรียนเอาไว้ที่จะทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน 100 ไตร หลังจากเคลื่อนหีบเชิงชายพระราชทานมาเสร็จ ก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลจำนวน 100 ไตร ซึ่งสถานที่นั่งรับรองของคุณโยมที่จะขึ้นทอดผ้าไตรที่มีรายนามที่ได้แจกนัมเบอร์ไว้ชุดละ 10 ท่าน จะนั่งอยู่ฝั่งเต็นท์ ตรงข้ามกับพระเถระ จะอยู่ฝั่งทางด้านจิตกทานอีกฝั่งหนึ่ง จะมีเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้ จำนวน 100 เก้าอี้ ส่วนถ้าเป็นเต็นท์สำหรับที่นั่ง ข้าราชการที่แต่งชุดปกติขาวที่จะต้อง รับตั้งแถวรับกองเพลิงพระราชทานนั้นจะอยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือทางโรงทานกาแฟสดน้ำปานะจะอยู่ฝั่งทาง